สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูผัดเผ็ดหมูนะคะ หรือว่า제육볶음นะคะ เราก็จะมาทำซอสกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีทาจินมานึล กระเทียมสับนะคะ แล้วก็ซอสทางน้ำตาลนะคะ ตามด้วยคันจัง ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ทุ่งแก่งานะ อันนี้ก็จะเป็นงาคั่วนะคะ จะใช้เป็นงาขาวหรืองาดำก็ได้นะคะ แล้วก็ฮูชูพริกไทยนะคะ ตามด้วยโคชูการูนะคะ พริกป่นนะ แล้วก็โคชูจังนะคะ ซอสพริกนะคะ เราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ คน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 นะคะ คลุกคลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมเนื้อนะคะ ก็จะเป็นเนื้ออัพทาริซัลนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหมูนะ ส่วนขาหน้านะ จริงๆจะใช้เป็นส่วนของคอหมูก็ได้นะคะ เนื้อมันก็จะติดกันนะ เราก็เอามาคลี่คลี่ออกให้หมดนะคะ เพื่อที่ซอสอ่ะจะได้ไปทั่วถึงนั่นเองนะคะ ก็คลี่ออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาซอสที่เราปรุงเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่นะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมพริกนะคะ ก็จะเป็นพริกแดงหรือพริกเขียวก็ได้นะ แล้วก็แทบพานะคะ ต้นหอมนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาต้นหอมมาผัดก่อนนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่เราคลุกหมูอ่ะ จะใส่หัวหอมด้วยนะคะ แต่ว่าเนยลืมซื้อหัวหอมก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ทุกคนใส่หัวหอมด้วยนะคะ หอมใหญ่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูนะคะ มาผัดนะ พร้อมกันนะ ผัดจนสุกเลยนะ ผัดไปเรื่อยๆนะ จริงๆแล้วการผัดเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าถึงแปด นาทีนะคะ กว่าจะสุกนะ ก็หนึ่งก็จะตัดนะ เพราะว่าที่บ้านมีคนแก่ด้วยนะคะ มีพ่อปู่ ถ้าคำใหญ่ก็เคี้ยวไม่ค่อยได้นะ ต้องตัดให้เล็กนิดนึงนะ ก็ผัดไปอีกสักพักนะคะ ผัดจนหมูสุกแล้วเนาะ ทีนี้อันนึงก็จะชิมในขั้นตอนนี้เลยนะคะ อืมอันนึงก็ใส่น้ำตาลเพิ่มไปนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ผัดต่อไปแป๊บนึงนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมเสิร์ฟนะ ใส่จานนะ รสชาติที่ให้เนยชอบก็คือจะเผ็ดนะ แล้วก็หวานนิดนึงนะ ก็อันนึงก็ใส่น้ำตาลเพิ่มไปในรสชาติที่ให้เนยชอบนะ แล้วก็ใส่ใส่พริกที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ใส่งานะ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่สุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ ลองทำกันดูนะคะ ทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ